สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Prime Video นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Marry My Husband สามีคนนี้แจกฟรีให้เธอนั่นเองนะครับ
네가 처리해. 내 남편과 결혼해줘.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Marry My Husband นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของคังจีวอนที่รับบทโดยพักมินยอง หญิงสาวที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ที่ได้มาพบว่าสามีเป็นชู้กับเพื่อนสนิทของเธอ และตั้งใจให้เธอตายเพื่อเอาเงินประกัน แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอได้ย้อนเวลากลับไป 10 ปีก่อน ในช่วงเวลาที่เธอยังไม่แต่งงาน เธอจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ และแก้แค้นอดีตสามีและเพื่อนสุดชั่วของเธอให้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Marry My Husband สามีคนนี้แจกฟรีให้เธอนั่นเองนะครับ และแล้วนะครับก็มาถึงคิวซีรีส์ Marry My Husband นะครับซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เรียกว่าก็มีโหหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับ เพราะว่า เท่าที่เรียกว่าไปหาข้อมูลมาก็เป็นซีรีส์ที่รีเมคจากเว็บตูนที่ในเว็บตูนเองก็เรียกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆอยู่แล้ว แล้วการมารีเมคในเวอร์ชันเป็น live action เป็นเวอร์ชันคนแสดงเนี่ย แล้วได้ดาราระดับคุณพักมินยองมาเล่นเนี่ยบอกเลยว่าต้องรอดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับก็ขอมาแนะนำตัวละครสัก 4 ตัวที่เป็นตัวละครหลักก่อนที่จะไปคุยเนื้อเรื่องแล้วก็รีวิวเหมือนเดิมนะครับ ก็คนแรกครับแน่นอนครับก็คือคุณพักมินยองนะครับที่จะมารับบทตัวคังจีวอนนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของคุณพักมินยองนะครับก็คือเรื่อง Love in Contract นั่นเองนะครับซึ่งในรอบนี้เธอจะมารับบทเป็นหญิงสาวที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตเพื่อสามีและครอบครัวมาโดยตลอดนะแต่สุดท้ายก็มารู้ว่าสามีเป็นชู้กับเพื่อนสนิทของเธอนะครับแล้วก็พยายามจะให้เธอตายครับเธอจึงได้แบบโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการมาแก้แค้นพวกนี้อะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับกับคนที่2นะครับก็คือคุณนายอินอูนั่นเองนะครับที่จะมารับบทตัวยูจีฮยอกนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือเรื่อง Longing for You นะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับเขาก็จะมาเป็นผู้จัดการแผนกของทีมนางเอกนะครับที่เป็นผู้จัดการที่เข้าถึงยากนิดนึงเป็นคนดูเย็นชานะครับแต่ว่ามีความเป็นห่วงนางเอกแบบแปลกๆอยู่นะครับซึ่งเขาจะมาเป็นพระเอกในเรื่องนี้นะครับและอีก 2 ตัวชั่วนะฮะที่ขอภูมิใจนำเสนอนะฮะคนแรกนะครับก็คือคุณอีอีคยองนะครับในบทของพักมินฮวานนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือเรื่อง Curtain Call นะครับในรอบนี้นะครับคุณอีอีคยองก็จะมาพลิกบทบาทนะครับจากบทที่เรามักเห็นเขาเล่นตลกซะส่วนใหญ่นะครับในรอบนี้จะมาเป็นสามีสุดชั่วของนางเอกนั่นเองนะครับและคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคุณซงฮายุนนะครับที่จะมารับบทตัวจองซูมินนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเธอนะครับก็คือเรื่องโอยองชิมนั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับเธอก็จะมาเป็นเพื่อนสนิทสุดแสบของนางเอกนะครับที่จะมาแย่งสามีของเธอและหักหลังเธอในภายหลังนั่นเองนะครับและนี่นะครับก็คือ4ตัวละครนะฮะ ที่จะมารับบทนำของซีรีส์เรื่อง Marry My Husband นั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดคุยถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับก็ Marry My Husband นะครับก็จะเล่าเรื่องราวนะครับของตัวคังจีวอนที่รับบทโดยคุณพักมินยองนั่นเองนะครับเธอก็เป็นหญิงสาวออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งที่ก็ ทำงานหาเลี้ยงชีพแล้วก็ได้พบกับผู้ชายที่เธอรักแล้วก็แต่งงานกันไปซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหมครับแต่มันไม่ปกติธรรมดาตรงที่ว่าเธอเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนหัวอ่อนเป็นคนที่ยอมให้คนอื่นเอาเปรียบได้เพราะว่าคิดว่า สิ่งที่เธอทำมันถูกต้องแล้วสิ่งที่เธอทำมันคือสิ่งที่ดีแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับทำให้ชีวิตการแต่งงานของเธอก็คือเรียกว่าเหมือนตกนรกครับเพราะว่าไอตัวสามีของเธอก็คือแบบสุดชั่วจริงๆนะฮะสามีของเธอก็จะรับบทโดยคุณอีคยองนะครับ ตัวสามีเนี่ยก็เรียกว่า เกาะนางเอกกินเต็มรูปแบบนะครับก็คือเป็นคนที่เคยทำงานบริษัทเดียวกับนางเอกแหละแต่ว่าสุดท้ายก็คือลาออกมาเล่นหุ้นเต็มตัวแล้วก็คลุกอยู่แต่บ้านนะครับแล้วก็ให้นางเอกเป็นคนทำงานทั้งทำงานหาเงินมาเลี้ยงเขากับแม่ด้วยแล้วที่สำคัญไม่พอครับยังต้องมาทำงานบ้านอีกนะครับทำให้ นางเอกก็คือเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากในการที่ต้องมาหาเลี้ยง ตัวสามีที่ไม่ค่อยโตกับ แม่สามีที่คอยแบบกดหัวเธออยู่ตลอดนะครับ จนกระทั่งในช่วงที่แบบ ตัวสามีก็เริ่มเอาเงินไปละลายกับหุ้นไปติดหนี้นู่นนี่นั่นจนแบบเธอเริ่มต้องทำงานจนแบบเครียดเครียดจนแบบเครียดลงกระเพาะจนสุดท้ายเธอก็มาพบว่าตัวเองเป็นมะเร็ง พอเป็นมะเร็งปุ๊บกลายเป็นว่าทุกคนมาโทษเธออีกว่าทำไมเป็นมะเร็ง <laughs> คือต้องบอกว่าไอ้สามีกับแม่สามีก็คือแบบโอ้โหชั่วจริงนะฮะเรื่องนี้ผมจะพูดคำว่าชั่วเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าชั่วจริงนะครับทำให้นางเอกของเราที่เรียกว่าเหนื่อยล้าทั้งกายและใจสุดท้ายก็ต้องมารักษาตัวและมาพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วด้วยนะครับซึ่งตลอดเวลานะครับเธอก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งก็คือตัวจองซูมินที่รับบทโดยคุณซงฮายุนนะครับเป็นเพื่อนสมัยเรียนของนางเอกนะครับที่เรียกว่าตัวติดกับนางเอกตลอดแล้วก็เรียกนางเอกก็เป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตนะเพราะว่าเธอก็เรียกว่าคอยอยู่เคียงข้างนางเอกคอยช่วยเหลือนางเอกอยู่ตลอดนะครับแล้วก็นางเอกก็มองว่าคนนี้แหละเป็นที่พึ่งพาของเธอได้นะครับ ทำให้เรียกว่าในช่วงที่เลวร้ายสุดๆเธอก็ยังมีซูมินอยู่มั้งนะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะครับในช่วงก่อนที่เธอเรียกว่าน่าจะเป็นแบบลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเธอแล้วนะครับเธอจึงตัดสินใจครับจะกลับมาที่บ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ระหว่างทางเธอก็พบกับคุณลุงแท็กซี่ปริศนาคนหนึ่งที่เรียกว่าพูดเป็นนัยๆว่าเธอจะได้รับโอกาสการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ยื่นธนบัตรที่เป็นธนบัตรที่มีหัวใจอยู่ในธนบัตรด้วยนะครับแล้วก็ลูกอมนะครับซึ่งเธอก็ไปเป็นภาพซ้อนทับกับภาพของพ่อเธอด้วยที่เสียไปนะครับว่าแบบเฮ้ยคนนี้เหมือนพ่อเธอจังอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเธอก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วก็มาพบกับความจริงอันน่าตกใจว่าไอ้สามีจอมขี้เกียจที่คอยเกาะกินเธอตลอดเนี่ยมาเป็นชู้กับไอ้เพื่อนสนิทที่เธอคิดว่าเป็นครึ่งชีวิตของเธอนั่นเองนะครับและที่สำคัญคือไอ้พวกชั่วเนี่ยครับก็คือเขา ตั้งใจจะให้นางเอกตายเพื่อ มารับเงินประกันด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับก็ด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้นางเอกก็เรียกว่าเสียชีวิตที่บ้านของเธอพอดีนะครับซึ่งเธอก็ได้แต่เสียใจว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาทำไมเธอถึงมีชีวิตที่แบบมันน่าสงสารขนาดนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเธอก็ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับในการย้อนเวลากลับไป10 ปีที่แล้วนะครับด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับกลับไปในร่างที่เรียกว่าเด็กลงแล้วก็ยังทำงานอยู่แล้วก็ยังมีชีวิตที่เรียกว่ายังเป็นโสดอยู่เพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานกับไอ้ชั่วนั่นนะครับทำให้เธอนะครับก็ เริ่มตระหนักถึงสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ค่อยๆปรับตัวว่าอ้าวนี่ย้อนเวลามา10 ปีก่อนนี่หว่ายังไม่ได้แต่งงานกับ ไอ้สามีสุดชั่วของเธอไอ้เพื่อนของเธอมันก็ยังมาเกาะแกะอยู่นะครับทำให้เธอจึงเริ่มมีแนวคิดที่ว่าโอกาสที่2เนี่ยเธอจะเรียกว่ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองทำให้จะได้แบบไม่ต้องไปเจอกับเหตุการณ์เดิมๆชีวิตที่น่าสงสารแบบเดิมอีกนะครับแล้วก็พยายามที่จะเอาคืนไอ้สามีกับเพื่อนสุดชั่วของเธอนะครับโดยที่ เธอก็ไม่ได้ทำอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่ามีตัวคุณยูจีฮยอกนะครับที่รับบทโดยคุณนายเอ็นอูนะครับที่เป็นผู้จัดการแผนกนะครับที่เป็นหัวหน้าทีมของเธอเนี่ยคอยมาช่วยเหลือเธอ อยู่ตลอดนะครับคอยเป็นห่วงใยคอยที่จะ support เธอทุกเรื่องนะครับซึ่งในชาติก่อนเนี่ยเรียกว่าแทบไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะครับเธอจึงแปลกใจมากๆที่ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงพยายามจะช่วยเหลือเธอนะครับโดยที่ตัว หัวหน้าแผนกคนนี้ก็เรียกว่าจะเป็นคนที่เงียบๆขรึมๆหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลาทำให้หลายๆคนไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขา เปิดเผยด้านที่ไม่มีใครเคยเห็นมาให้กับนางเอกอยู่เสมอนะครับทำให้นางเอกก็สงสัยว่าเอ้ยทำไม ตัวหัวหน้ายูเขาถึงทำแบบนี้นะครับและนี่แหละครับมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตใหม่ของนางเอกที่จะ เรียกว่าทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นและเตรียมจะเอาคืนไอตัว สามีกับเพื่อนสุดชั่วของเธอนั่นเองนะครับก็คอนเซปต์ของ Marry My Husband ก็ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งหลังจากนะครับที่ผมได้ดู Marry My Husband ไปทั้งหมด4ตอนแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าติดงอมแงมครับ <laughs> โดยที่มันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 หัวข้อหลักที่ทำให้ผมแบบโหชอบเรื่องนี้แบบไม่ต้องคิดเลยอย่างแรกเลยพล็อตย้อนเวลาครับ <laughs> ผมชอบอยู่แล้วยิ่งย้อนเวลามาล้างแค้นเนี่ยโอ้โหตั้งแต่อะไร Reborn Rich Again My Life โอ้โหอันนั้นคือผมชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่ามันคือการเอาจุดเรียนรู้เดิม มาแก้ไขใหม่นะครับโดยที่จะมีวิธีการต่างๆที่ทำให้ชีวิตใหม่ของพวกเขาเนี่ยแตกต่างจากรูทเดิมหรือว่าเส้นทางเดิมซึ่งผมชอบอยู่แล้วนะครับซึ่งในรอบนี้ก็จะมีกลิ่นอายของ2เรื่องนั้นมาก่อนเพราะว่านางเอกก็ใช้ข้อมูลจากในอดีตมาเป็นประโยชน์นะครับแต่ว่า เรียกว่าสเกลมันอาจจะเล็กลงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการแก้แค้นสามีกับแก้แค้นเพื่อนสุดชั่วของเธอนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอเท่านั้นครับแต่ทีนี้ในพล็อตของย้อนเวลานี้เองนะครับต้องบอกว่า spoil นิดเดียวก็คือไม่ใช่นางเอกคนเดียวที่ย้อนเวลากลับมาได้ครับ ทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันซึ่งพอมันมี2ตัวละครที่ย้อนเวลากลับมาได้ปุ๊บโอ้โหนั่งจดเลยนั่งจดรอเลยเอาอีกแล้วมาลับสมองประลองปัญญาอีกแล้วครับว่ามันจะมีปมอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับก็อันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นจุดที่ผมชอบและในพล็อตย้อนเวลานี้เองครับพอมันมีการแก้แค้นเกิดขึ้นเนี่ยโอ้ยชอบนะครับแล้วโอ้โหต้องชื่นชมอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าเรื่องนี้เขาบิ้วตัวละครสามีกับเพื่อนของนางเอกได้แบบสุดจริง คือเอาอย่างแรกก่อนอันนี้ผมอาจจะขอมาแตะที่ตัวละครนิดนึงก่อนคือคุณอีอีคยองอ่ะ คือ <laughs> อย่างที่เราเห็นกันอ่ะเคนชานาเควนชานานั่นนะของมันอ่ะคือมันจะมีภาพที่แบบเรารู้อยู่แล้วว่าตัวละครนี้มันเป็นนักแสดงที่เขาเล่นตลกมาก่อนคือเล่น บทตลกโบ๊ะบ้าตลกเล่นบทฮามาก่อนนะครับการที่เขาจะมาเป็นคนชั่วมันจะแบบได้ขนาดไหนวะอะไรประมาณนี้จนกระทั่งมาเจอแบบของจริงแล้วคือแบบดูไปแบบ กำหมัด คือแบบโอ้โหคนคนหนึ่งมันจะชั่วขนาดนี้ได้ยังไงเขาจะมีเรียกว่าเป็นลายเส้นเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่แบบมันจะมีความแบบมันดูแบบชั่วแหละแต่ว่ามันจะมีความตลกผสมผสมอยู่มันก็ยังทำให้เรารู้สึกถึงความชั่วร้ายของไอตัวสามีคนนี้อยู่ดีนะครับแต่ว่าเป็นความชั่วร้ายที่แบบน่าเอ็นดูประมาณเนี้ย คือแบบดูแล้วแบบเฮ้ยนี่มันไม่ได้มีอะไรเลยนี่หว่ามันแบบเหมือนมาขายขำบางส่วนด้วยแต่ว่าก็ชั่วได้ด้วยครับทำให้แบบว่าในบทของสามีเนี่ยผมว่าผมชอบนะในการที่เขา cast คุณอีคยองมาเล่นนะฮะส่วนคุณซงฮายุนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โห เรียกว่าผมไม่เคยเห็นซีรีส์ที่เธอเล่นมาก่อนครับอาจจะเห็นแวบๆตอน Fight for My Way เนาะแต่ว่า ถ้าแบบได้ดูจริงจังไม่เคยดูมาก่อนโอ้โหสามารถเล่นบทร้ายได้แบบร้ายจริงๆนะฮะแล้วบอกเลยว่า คู่เคมีของไอ้สามีสุดชั่วกับเพื่อนสุดเลวของเธอนี่คือแบบดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าในฝั่งของพล็อตแก้แค้นมันเลยทำให้เราสนุกแหละเพราะว่าเขาบิวตัวละครไอ้สามีกับตัวเพื่อนได้แบบชั่วสุดใจจริงๆนะครับพอนางเอกจะล้างแค้นปุ๊บแต่ละทีก็คือแบบสนุกเอ้ยอะไรประมาณนี้ตลอดเวลานะครับทีนี้ อันที่สองที่ทำให้ชอบเลยก็คือว่าคุณพัคมินยองมาเล่นฮะ <laughs> ต้องบอกว่า ในช่วงหลังๆอ่ะฟลอร์มัน ผมพลาดซีรีส์ของเธอไปรู้สึกจะเรื่อง2เรื่องนะผมเสียดายเหมือนกัน Love in On Track ก็ไม่ได้ดูนะครับเสียดายมากในรอบนี้คือตั้งใจเลยว่าจะมาดูให้ได้นะครับแล้วพอมารู้ว่ามันเป็นซีรีส์ที่เรียกว่ารีเมคจากเว็บตูนชื่อดังด้วยก็เลยบอกว่าอุ้ยไม่พลาดแน่นอนนะครับและเห็นเธอทุ่มเทในการแสดงในการออกมาเป็นผู้ป่วยมะเร็งในสุดท้ายด้วยนะครับแล้วก็มาเป็นพนักงานออฟฟิศอีกแล้วอะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบว่าอุ้ยคุณพัคมินยองผมไม่พลาดแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เลยตั้งใจมาดูเพราะคุณพัคมินยองเลยนะครับและผลตอบรับก็คือโอ้โหสวยชิบหายสวยมากคือเนี่ยแหละนี่คือเหตุผลหลักๆที่มาดูเลยคือคุณพัคมินยองคือสวยเหมือนเดิมนะครับและเรียกว่ายังมี ลูกเล่นในการแสดงของเธอเหมือนเดิมครับที่จะแบบเป็นคนที่แบบตลกหน้าตายนิดนึงอ่ะคือคุณพัคมินยองคือแบบโอเคมากนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือผมว่าบทของตัวคังจีวอนที่รับบทโดยคุณพัคมินยองเนี่ยน่าสนใจครับตรงที่ว่า ถ้ามันเป็นเรื่องอื่นๆอ่ะมันจะแบบว่าถ้าได้ย้อนเวลากลับมาปุ๊บอ่ะแทบจะลงมือทันทีเลยครับทำให้แบบ ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าด้วยการปู character ของนางเอกที่เป็นคนที่ยอมคนเป็นคนใจดีไม่สู้คนทำให้แบบตอนที่แบบเหมือนที่ผ่านมาเธอถูกกด มาตลอดถูกแบบเรียกว่าไม่สามารถที่แบบจะมีปากมีเสียงกับใครได้เลยนะครับทำให้เธอจึงแบบว่าพอจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองก็ยังมีแบบภาพที่ยังกลัวสามีใช้ความรุนแรงอยู่ยังกลัว สามีด่าอยู่อะไรประมาณนี้ทำให้เธอจึงค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับโดยที่มีพระเอกคอยมา support อยู่ทำให้เราก็จะได้เห็นพัฒนาการในการเปลี่ยนแปลงของนางเอกที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสู้คนได้มากขึ้นเรื่อยๆรู้จักฉลาดในการหาเพื่อนใหม่หาเพื่อนที่ดีจริงๆกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งผมบอกเลยเพื่อนใหม่ของเธออย่างคุณฮียอนคือสีสันของเรื่องจริงๆครับน่ารักมากคนนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในส่วนของพล็อตย้อนเวลานะครับอีกอันนึงที่ผมลืมพูดไปเมื่อกี้ก็คือว่า เรื่องนี้มันมีคอนเซปต์ที่เขาเน้นย้ำและน่าสนใจมากๆก็คือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนางเอกในอดีตครับว่าง่ายคือที่นางเอกกำลังจะพบเจอต่อไปเนี่ย มันไม่สามารถหลบหนีได้ 100% ครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่านางเอกในอดีตเคยล้มตรงนี้มาก่อนและทำให้เข่าถลอกไปนะครับเธอสามารถหลบ การเกิดเหตุการณ์นี้ได้ก็จริงแต่ว่าพอผ่านไปสักพักนะครับก็จะมีอีกเหตุการณ์ที่ทำให้เธอล้มอยู่ดีแล้วก็หัวเข่าถลอกอยู่ดีนะครับนั่นหมายความว่า เหตุการณ์ที่มันต้องเกิดยังไงก็ต้องเกิดครับซึ่งมันก็แอบดูน่ากลัวเนาะเพราะแบบว่าอ้าวถ้างั้นนางเอกก็ต้องแต่งงานกับไอ้สามีหรออะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆในเรื่องนี้ก็ให้คล้ายๆกับเป็นเทคนิคมาว่า สามารถโอนย้ายเหตุการณ์บางอย่างไปให้อีกคนหนึ่งได้นะครับอย่างเช่นไอเหตุการณ์ที่นางเอกโดนน้ำร้อนลวกตอนต้นเรื่องนะครับสุดท้ายก็คือพระเอกรับไปแทน นั่นหมายความว่าสามารถส่งความซวยไปให้คนอื่นได้นั่นเองครับแต่ว่านางเอกเป็นแค่ต้องเซตเหตุการณ์ ทำให้ก็เลยนางเอกมาเลยตั้งใจเลยว่ารอบนี้เธอตั้งใจจะยกสามีให้กับเพื่อนสนิทของเธอแต่แรกไปเลยก็ตามชื่อเรื่องเลยสามีคนนี้แจกฟรีให้เธอไปเลยอยากได้เอาไปเลยประมาณนี้นะครับซึ่งก็นางเอกก็เรียกว่าจะค่อยๆทำให้2คนนี้มันเริ่มรักกันแล้วก็กลายเป็นคนที่หักหลังเธอดีกว่านะครับเธอจะได้แบบจบแบบสวยๆไปนะครับเธอจะไม่ใช่เป็นคนที่เป็นฝ่ายเลิกคบพวกนี้ก่อนครับเธอต้องการที่จะเอาคืนแบบสะสมจริงๆซึ่งชอบอันนี้ผมชอบมากเลยทำให้แบบมันเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เขาก็เรียกว่าพยายามใส่มาในเรื่องนี้ตลอดเวลาก็คือเรื่องของการเอาเปรียบผู้หญิงครับคือในเรื่องนี้โคตรชัดเลยเนาะทั้งในเรื่องของฝั่งงานบ้านฝั่งบ้านของนางเอกเองที่แบบโดนแม่สามีกดหัวใช้โดนสามีกดหัวใช้ทำงานบ้านตลอดต้องมีลูกนะครับต้องเอาใจสามีถึงจะเป็นภรรยาที่ดีได้พอมาที่ทำงานก็โดนเปรียบเทียบกับคนอื่นอีกว่าโอ้ยคนนี้ผู้หญิงหน้าตาไม่ดีไม่สนใจไปอวยแต่ผู้หญิงหน้าตาดีดีกว่าทั้งที่คนนั้นมาทำงานไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะมีเรียกว่าเป็นแบบการเอาเปรียบผู้หญิงการดูถูกผู้หญิงในเรื่องอยู่ซึ่งผมว่าใส่มาในปริมาณที่ค่อนข้างเหมาะสมนะมันก็ทำให้เห็นแบบสังคมปัจจุบันของเกาหลีเหมือนกันที่ก็ยังมีเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับซึ่งความสนุกของเรื่องผมว่าหลักๆเลยก็คืออยากเห็นแหละว่านางเอกจะแก้แค้นไอ้สามีกับไอ้ตัวเพื่อนสุดชั่วของเธอยังไงนะครับและที่มันโดดเด่นจริงๆก็คือว่าในเรื่องนี้สิ่งที่ผมนั่งลุ้นตลอดเวลาเลยก็คือว่าผมกำลังจะมาแบบนั่งพิจารณาอยู่ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยระหว่างสามีกับเพื่อนเนี่ยใครมันชั่วกว่ากันกันแน่นะครับเพราะว่าพอมันเริ่มเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของพวกเขารวมถึงพฤติกรรมที่พวกเขาทำกับนางเอกมาตลอดเนี่ยไอเราก็รู้สึกแบบว่าโอ้โหพวกนี้มันแบบ ทำกับนางเอกได้ยังไงว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเลยสองคนเนี้ยสักพักโอ้ไอสามีผมว่าโอ้เกลียดสามีว่าเกลียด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 สักพักหนึ่งไอเพื่อนมันโหเพื่อนมันน่าเกลียดกว่าอีกแล้วสักพักหนึ่งสามีก็ชั่วกว่าเดิมอีกอะไรประมาณเนี้ยคือมันแข่งขันกันชั่วครับสองคนนี้คือแบบทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอนางเอกผมเอาคืนก่อนแล้วจะรู้เรื่องนะครับซึ่งต้องบอกว่าฉากที่นางเอกเอาคืนจริงๆคือโคตรมันนะฮะแล้วก็สะใจจริงๆนะครับโดยที่ตลอดทางนะครับก็จะมีตัวพระเอกของเรานะครับคอยช่วยนางเอกอยู่เสมอนะครับซึ่งตัวละครของพระเอกของเราเองก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าดูเขาจะเป็นห่วงนางเอกแปลกๆครับคือตอนแรกที่ดูแวบแรกเลยผมรู้สึกแปลกๆกับผู้ชายคนนี้เลยว่าเฮ้ย มันต้องมีอะไรกับนางเอกมาก่อนแน่เลยคืออย่างน้อยๆคือต้องมีแอบชอบอะแต่ว่าแล้วชาติที่แล้วทำไมถึงไม่ช่วยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งในเรื่องก็จะเฉลยมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนางเอกนะครับแล้วก็ มีการเปิดเผยเป็นคีย์สำคัญของฝั่งพระเอกเลยตั้งแต่ตอนที่4นะครับซึ่งเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาก็คือคนที่อ่านเว็บตูนมาก่อนก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆความลับเนี้ยมันมาเปิดเผยท้ายๆเรื่องครับแต่ว่าในรอบนี้เขาเลือกที่จะมาเปิดเผยตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลยก็ทำให้เราก็มาลองติดตามครับว่ามันจะแตกต่างจากเว็บตูนขนาดไหนด้วยนะครับแต่ว่าผมบอกเลยบทพระเอกดีครับบทพระเอกดีจริงๆนะครับแล้วก็ต้องมารอดูเลยว่า ไอ้สอง พระนางเนี่ยจะสามารถแบบถล่มแล้วก็เอาคืนไอ้สองสุดชั่วนั้นได้ยังไงก็โอ้โหรอดูตลอดเวลานะครับก็สุดท้ายถ้าจะสรุปนะครับสำหรับ Marry My Husband นะครับก็ง่ายๆเลยครับเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีเกี่ยวกับนางเอกที่ได้ย้อนเวลากลับมาเพื่อเอาคืนไอ้สามีกับเพื่อนสุดชั่วของเธอที่แบบชั่วจริงคือแบบผม <laughs> ไม่เคยเห็นว่าคนคนนึงมันจะสามารถมาลงโทษคนที่เขารักได้ขนาดนี้ได้ยังไงนะครับเอาเปรียบสุดทางนะครับพยายามจะกดหัวใช้ตลอดนะฮะทั้งสามีที่แบบมองนางเอกเป็นแค่เครื่องผลิตเงินส่วนเพื่อนของเธอก็มองเธอเหมือนเป็นคนใช้เหมือนเป็นแบบคนที่เธอจะมาเหยียบเอาไว้ตลอดเวลานะเพื่อให้ตัวเองดูดีอะไรประมาณนี้ครับนี่คือแบบ2คนที่ผมแบบอยากจะให้เห็นตอนที่นางเอกเอาคืนจริงๆนะครับแล้วเราจะได้เห็นวีรกรรมสุดชั่วของไอ้2คนนี้นะครับและวิธีการที่นางเอกของเรามารับมือแล้วก็พยายามจะแก้แค้นพวกเขาและตั้งใจจะให้พวกเขาจับคู่กันนะฮะอย่างกิกทองใบหยกเลยนะฮะสามีคนนี้เธอแจกฟรีให้ไปเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณชอบแนวแบบย้อนเวลาแล้วมาแก้แค้นเรื่องนี้คือตอบโจทย์มากนะครับและบอกเลยว่า ถ้าคุณเป็นแฟนคลับคุณพักมินยองคือห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับเรื่องนี้คุณพักมินยองคือสวยเหมือนเดิมและดีไม่ดีคือสวยกว่าเดิมด้วยนะครับและเคมีของเธอกับคุณนายเอ็นอูคือดีมากนะครับแต่ว่าต้องรอดูว่าพอพระเอกเริ่มเปิดเผยความจริงออกมาเนี่ยเคมีของพวกเขาจะดีมากขึ้นขนาดไหนก็ต้องรอดูนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Marry My Husband นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Marry My Husband นะครับซีรีส์นี้ครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Prime Video นั่นเองนะครับมาทุกวันจันทร์และก็วันอังคารก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย